สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube พบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by Nuch วันนี้นุชจะมาแนะนำนิยายเสียงเรื่องใหม่ เรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก เป็นนิยายรักโรแมนติกแนวสืบสวนสอบสวนปนหลอน ภายใต้นามปากกามณีปุรำซึ่งจะเป็นเรื่องต่อไป ที่นุชจะนำมาอัพต่อจากบุษราคัมแห่งรัก แต่ก่อนที่จะพูดถึงนิยายเรื่องนี้ ขอเริ่มจากคำถามที่ว่า คุณเชื่อในเรื่องเร้นลับและสัมผัสที่6หรือเปล่าคะ คำตอบที่ได้รับอาจจะมีทั้งเชื่อ 100% เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง หรือไม่เชื่อเลย และหากจะถามหาหลักฐานมายืนยันสิ่งเหล่านี้ก็คงยาก ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นไร้ซึ่งการจับต้องได้ ก็เป็นเพียงนามธรรมที่กล่าวอ้างขึ้นเท่านั้น และหากจะบอกว่าความรักของสารวัตรภาคภูมิและปวลิสา มีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ เป็นตัวช่วยทั้งสองได้ใกล้ชิดกัน จนเกิดเป็นความผูกพันที่ทั้งสองก็หารู้ตัวไม่ก็คงจะไม่ผิดนัก การจับมือกันเพื่อสืบคดีฆาตกรรมที่ซ่อนเงื่อนงำต่างๆเอาไว้มากมาย โดยมีหนึ่งในเหยื่อสาวที่ไร้ลมหายใจ คอยสื่อสารกับปวลิสาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง และแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าการครั้งนี้มีความเสี่ยงสูง และอาจจะต้องแลกด้วยชีวิต แต่ทั้งสองก็หาได้เกรงกลัวไม่ แล้วอย่างนี้ทั้งคู่จะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ ระหว่างการทำงานจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทั้งเขาและเธอจะรักกันตอนไหน มีแต่เรื่องให้ต้องลุ้นตลอดเลยเชียว ถ้าอยากรู้คำตอบที่ถูกต้องและเป็นคำตอบสุดท้าย คงต้องมาติดตามกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะไปติดตาม นุชขอเล่าถึงที่มาของการเขียนนิยายเรื่องนี้ อย่างที่บอก วุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก เป็นนิยายแนวสืบสวนสอบสวนปนหลอน เพราะมีวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่ได้หลอนอะไรมากมายนะคะ ก็ขอฝากผลงานเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิยายเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก จะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น จากท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน นับเป็นครั้งแรกที่นุชเขียนแนวนี้ นิยายเรื่องนี้เกิดจากการตั้งคำถามที่ว่าทำไมคนเราถึงกลัวผีหรือสิ่งลี้ลับ ทั้งที่เราก็มองไม่เห็น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจู่ๆคนที่กลัวผีขึ้นสมอง แต่กลับสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับบางอย่าง และนี่คือที่มาของการถ่ายทอดเรื่องราวของปวลิสา นักข่าวสาวฝีปากกล้า ที่กลัวผีเป็นชีวิตจิตใจ แต่กลับต้องมาพบเจอดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่ตามหลอกหลอนเธอไม่เลิก ไม่ว่าจะพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างไร แต่วิญญาณของปวีณาก็ไม่ยอมไปไหน ยังคงติดตามปวลิสาเป็นเงาตามตัว ทั้งในยามหลับและยามตื่น เพื่อขอให้ปวลิสาช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเธอ หญิงสาวรับปากช่วยเหลือปวีณาทั้งที่ตัวเองก็กลัว งานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล ปวลิสาจึงต้องขอความช่วยเหลือจากภาคภูมิ สารวัตรหนุ่มซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด แต่กลับต้องมาสืบคดีร่วมกัน ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันไปโดยปริยาย ความสนิทสนมก่อให้เกิดเป็นความรักความผูกพัน นิยายเรื่องนี้นอกจากจะมีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ก็ยังมีเรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สอดแทรกเข้ามาด้วย การเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดาที่เราทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่จะติดตัวเราไปได้ มีเพียงบาปและบุญเท่านั้น ก็ขอฝากผลงานเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิยายเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก จะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น จากท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน